ก็สวีดัสสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jason Young Channel นะ เดี๋ยววันนี้ผม จะมาแนะนำวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมของเจ้า Krixi นะ โดยที่คลิปนี้เอา Krixi เข้ามาป่านะฮะ หลายคนจะงงนะ เพราะปกติ Krixi มันเป็น mage เอาไว้ยืนกลางนะ แต่สำหรับตัวผมนะ ส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่ามันเล่นได้ฮะ Krixi ป่านะ แค่ต้องมีแบบว่าตัวยืนค้ำให้มันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่อาจจะเล่นได้สำหรับ rank ไม่สูงมากนะแบบ พวกคอนต้นอะไรเงี้ย ไม่เกิน supreme อ่ะอาจจะเล่นได้อยู่คอนต้นๆ10กว่าดาว20ดาวเนี้ยก็จะเล่นได้เนาะ ซึ่งผมก็ ไปลองเล่นมา คือเคยเล่นมาสักเคยเล่นมาก่อนแล้วแหละ Krixi ป่า ปกติ Krixi อ่ะเป็น mage อ่ะมันก็แรงอยู่แล้วใช่ไหม แต่พอเอาเข้าป่า มันแรงกว่าเดิมนะฮะ มันแรงกว่าเดิมขึ้นเยอะมาก เพราะด้วยความที่มันมี Logic Curse ดาบฟาร์มเวทนะ ดาบฟาร์มเวทมันจะช่วยบวกพลังเวทมากขึ้น มันทำให้ Krixi skill แรงขึ้นเนาะ ยิ่งช่วงกลางเกม late game นี่แบบว่าไอ้พวก mage พวก carry assassin เงี้ย โดนยก skill หนึ่งนี่คือเกือบตายเลยนะ เกือบตายจริงๆนะ แรงมาก แค่โดน skill หนึ่งทีเดียวก็คือครึ่งหลอดแล้วอะ เลยครึ่งหลอดแน่นอนอะคือแรงจัดเลย บวกถ้าบวกโดน stun บวก ulti ด้วย คือชุดเดียวก็ตายเลยนะ ตายไปเลยอะ ถ้าพวกที่ไม่ออกของกันเวทนะ บอกเลยชุดเดียวแน่นอนหลับ วิธีการฟาร์มก็ฟาร์มเหมือนปลาปกติเลย ฟาร์มเริ่มจาก buff ฟ้า เพราะตัวมันใช้ mana เนาะ ก็เริ่มจาก buff ฟ้าก่อน แล้วค่อยไปจบล่างเนาะ ไปจบ buff แดงเนาะ แล้วเราก็เลือกที่จะ เดินเลนไหนก็ได้ จะ ไป gank เลน off ก่อนก็ได้ หรือถ้าเกิดข้างล่างเขาเป็นเลน carry ก็ จบ carry พอดีก็ มังกรเกิดก็เอามังกรก่อนเนาะ และเห็นอย่างเงี้ยมันเป็นตัวที่เอา object ไวเหมือนกันนะ ไวมากด้วย ถ้าเกิดแบบว่าเราไม่ติด debuff ของไอ้พวก object อะสมมติเราไปเอามังกรใช่ไหม ถ้าเราไปเอา dark อะอาจจะ เอา dark ยาก เพราะมันไม่ใช่ตัวฟาร์มปกติไง แต่ถ้าเกิด เริ่ม ตีมังกรโดยที่แบบว่าเราไม่ติด buff มังกรใช่ไหม มันก็จะทำให้ฟาร์มเหมือนฟาร์มปกติเลย เผลอๆฟาร์มเร็วด้วย เร็วกว่าฟาร์มบางตัวด้วย เพราะด้วยความที่มัน skill มันแรง เล่นก็เล่นเหมือนปกติเลย แค่แบบว่ามันอาจจะพิ้วน้อยกว่า flicker นิดนึง ปกติ ไอ้ Krixi อ่ะถ้าเล่นเป็น mage อะใช้ flicker มันก็จะสามารถแบบว่า ใช้ช็อตสำคัญสำคัญได้เนาะแบบว่าช็อตโถม flick เข้าไป stun ยก เข้าไปยก skill หนึ่ง ulti ก็ มันแบบว่ามันจะทำให้ศัตรูไม่ทันตั้งตัวเนาะแต่อันนี้มันจะ ข้อเสียมันจะเรื่องความพิ้วของมันด้วยความที่ไม่มี flicker แต่ความแรงมันแรงกว่าแน่นอนนะเพราะด้วยความที่มันเป็นป่าเนาะ skill มันก็จะแรงขึ้น2เท่าเลยนะ <coughs> เนี่ยดูดิ นี่ขนาดไอ้นี่นะอาดูอินนะล่วงไปเลยนะ นี่ช็อตนี้ถ้าเกิดช็อตเนี้ยถ้าผม ยกมูลาดโดนนะก็เรียบร้อยเหมือนกันมูลาดหลับ แน่นอน แต่เกมนี้ผมแพ้นะเพราะด้วยความที่ คือไม่ใช่เพราะฮีโร่นะ เอาพูดตรงไม่ใช่เพราะผมเลยนะเพราะว่าเกมนี้ผมเล่นดีมาก kill ไป9นะฮะ แต่ด้วยความที่ late game ดันไปตายช็อต fight dark เกิดมาก็ตายรอบนึง ตายทั้งหมด3ตัวตาย3ตัวติดปุ๊บแพ้เลย เกมเปลี่ยนเลย คือทำดีมาทั้งเกม พลาดแพ้ช่วง late game เรียบร้อยเลยแพ้เลย เอ้ยพลาดตายช่วง late game แพ้เลย สำคัญนะช่วง late game อะถ้าเกิด พยายามแบบว่าเราเล่นดีมาสักแค่ไหนแต่ถ้าเกิดเราพลาดตายทั้งทีมเรียบร้อยจบเหมือนกันนะ เขาดันบ้านทีเดียวจบ คือจะเล่นดีกลางเกม late game ไม่ว่าจะพลาดตายช่วงกลางเกม late game ไม่ว่าแต่ขอให้ late พลาดตายช่วงต้นเกมกลางเกมไม่ว่าแต่ late game อะต้องพยายามประคองตัวเองห้ามพลาดเด็ดขาดเนาะ เพราะมันสำคัญมากเพราะด้วยความที่ late game อะพวก carry พวก assassin อะไรพวกเนี้ย ตัว late ทั้งหลาย skill late ทั้งหลายอะ มันจะเก่งขึ้นเพราะด้วยความที่ของมันมากขึ้นเนาะ มันจะทำให้ตีป้อมดันป้อมไวมาก พวกใช้ skill กลางเกม late game ก็จะอ่อนลงนะ มันก็เล่นได้นะสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะ Krixi นะ เอาเข้าป่าอย่างเงี้ย กดกับเพื่อนก็ได้สัก มี roam คู่ใจสักคนนึงพาเดินอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่นง่ายขึ้นเยอะ อันนี้ผมกดคนเดียวเนาะ เนี่ยเห็นปะดูไวโอเดี๋ยวเกือบตายนี่ skill เดียวนะ แรงจัดเลย
An enemy has been defeated.
คือแล้วก็ช่วงต้นเกมนี่ผมไม่ได้อัดไปเนาะแต่ kill ไป4ตัวแล้ว
An ally has been defeated.
พอดี เล่นไปเผลอลืมอัดเนาะ ผ่านไปประมาณกี่นาทีแล้วก็ไม่รู้ 5-6 นาทีแล้วมั้ง ไม่เป็นไรก็ อัดต่อที่หลังเนาะ อันนี้ทีมเราเมดเรา Mage ก็ไม่ได้ออกตัดเลือดเนาะ แล้วก็ ฮาร่าก็ไม่ได้ออกแล้วด้วยความที่ฝั่งนู้นเป็นอาดูอินมีมีน่าเนาะมันตัวเด้งเลือด2ตัวเลย แต่บางเกมก็ถ้าเกิดแบบว่าฝั่งตรงข้ามมีตัวเด้งเลือดแค่ตัวเดียวก็ไม่จำเป็นต้องออกนะเอาจริง มันทำให้ประสิทธิภาพของตัดเลือดไม่คุ้มใช้ไม่คุ้มเนาะ อย่างน้อย2ตัว3ตัวขึ้นไปเด้งเลือดเงี้ย ตัวที่มี skill sustain อ่ะ ควรออกนะ ไม่ใช่ว่าไม่ออกนะควรออกนะมันจะทำให้ เราเล่นง่ายเพราะถ้าเราไม่มีตัดเลือดนะฝั่งตรงข้ามเขาตีเลือดเด้งขึ้น แบบเต็มๆอ่ะมันจะทำให้เราสู้ยาก อย่างน้อยเราตัดเลือดศัตรูได้ 50% อย่างเงี้ยมันจะทำให้ มันก็ไม่เชิงว่าตัดเลือดทำให้เขาเลือดไม่เด้งเลยหรอกมันก็เด้งแต่เด้งน้อยไง
Legendary!
ถามว่ามันสำคัญก็สำคัญแต่ไม่ใช่สำคัญทุกตานะ
An ally has been defeated.
ตัวไม่มี skill เด้งเลือด เป็นแพน ด้าพวก assassin พวกเนี้ย มีแต่ carry mage พวกเนี้ย carry ก็ mage ถ้าไม่ใช่ mage แบบพวก อิกนิดไม่ใช่อิกนิดไม่ใช่ลอเลี้ยวก็ไม่จำเป็นต้องออก
Your team has destroyed a tower.
offlane ถ้าฝั่งเขาไม่ใช่ตัว sustain ถ้าไม่ใช่มาลอตไม่ใช่ลิปโป้ ไม่ใช่คิวก็อตเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องออกนะ ออกไปก็ไม่คุ้มเปลืองช่องเปล่าๆไปเล่นออก damage ล้วนๆเลยดีกว่า ชิ้นต่อไปก็ชิ้นสุดท้ายก็เหมือนเดิมเลย ผมก็ได้เซตเหมือน mage ปกติเลยเนาะเหมือน Krixi ปกติแค่เพิ่มดาบฟาร์มเวทมาชิ้นข้างหน้าแค่นั้นเอง ส่วนตัวผมเล่น Krixi ทุกเกมนะ บางคนอ่ะส่วนใหญ่เขาจะออกเป็นรองเท้าเจาะเวท ส่วนใหญ่นะพวก top serv พวกอะไรเงี้ยเขาจะออกรองเท้าเจาะเวทแต่ส่วนตัวผมนะสำหรับส่วนตัวนะ ผมชอบเล่นรองเท้ากันซีซีมากกว่า
An enemy has been defeated.
เพราะด้วยความที่ Krixi อ่ะมันขาตายอยู่แล้ว ถ้าเกิดมันโดนมีตัวเข้ามาล้วงถึงโดน skill นิดๆหน่อยๆ โดน stun นิดๆหน่อยๆก็ตายแล้วอ่ะจริงๆตายแล้ว แต่ถ้าใครอยากจะออกก็ได้นะอันนี้ผมไม่ขัดนะแล้วแต่เลยเล่นตาม
An ally has been defeated.
top serv ก็ได้ ถ้าอยากได้แบบพลังเวทช่วงต้นเกมแรงๆเพราะถ้ารองเท้าเจาะเวทมันบวกเวทเยอะอยู่ช่วงต้นเกมนะมันทำให้
Onslaught.
skill แรงขึ้นเยอะเลย แต่ถ้าอยาก เอาตัวรอดนิด นึง
Your team has destroyed a tower.
แบบว่าแบบไม่โดนซีซีนานเกินไปก็รองเท้ากันซีซีก็ได้แล้วแต่ หรือใครจะเล่นรองเท้าลด cooldown ก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเห็นนะ รองเท้าลด cooldown รองเท้าวิ่งไวเงี้ยวิ่งไวอาจจะเห็นบ้างแต่รองเท้าลด cooldown แทบไม่ค่อยเห็นเลย เพราะ Krixi มันเป็นตัวที่ไม่ค่อยได้ต้องการลด cooldown ขนาดนั้น มันเป็นตัวที่ใช้ skill ชุดเดียวแล้วก็จบ แล้วก็รอเข้าใหม่ รอใช้ skill ใหม่ skill มันเป็นชุดๆอ่ะ stun skill หนึ่ง ulti แล้วก็เดินหนีออกมาถ้าไม่ตายเนาะ แล้วก็รอ cooldown รออันเอ้ยรอ skill สอง skill หนึ่ง cooldown ใหม่แล้วก็เข้าไป skill ใหม่ คือมันเป็นตัวที่ไม่ได้ต้องการลด cooldown อะไรขนาดนั้น มันไม่เหมือนพวกไอ้นาตาย่านะที่ต้องใช้ skill หนึ่งรัวๆรัวๆอย่างนาตาย่าล้อเลี้ยวอย่างเงี้ยมันใช้ลด cooldown เยอะ เรา Krixi ไม่ต้องนะ เน้น damage อย่างเดียวเลย อันนี้ผมตายแล้วตายตัวหนึ่งเริ่มเกมเริ่มเปลี่ยนแล้ว เกมเริ่มเปลี่ยนแล้ว <coughs> สำหรับคลิปนี้เนาะก็เหมาะสำหรับแบบว่าสำหรับคนที่แบบเบื่อ meta อะไรเงี้ยอยากจะหาเล่นแบบ เล่นเอามันเอาบันเทิงอ่ะไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นอ่ะ ก็แปลกแหวกแนวได้บ้างนะ ไม่จำเป็นต้องตึงทุกเกมนะ เพราะบางทีไอตัวเล่นตัวตึงๆป่าตึงๆป่า meta ก็ไม่ได้ชนะทุกเกมนะแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่เล่นเลยนะป่า meta meta คือสำคัญที่สุดแล้วสำหรับ ROV นะ การเล่นเกม MOBA meta สำคัญที่สุดแล้ว meta ก็คือฮีโร่ที่เขาถูกใช้ขณะ patch นั้นๆน่ะขณะแบบขณะช่วงขณะนั้นน่ะที่เขาเล่นกันน่ะเล่นกันเยอะๆอันนั้นเขาเรียก meta เนาะคือโอกาสมันชนะมากกว่าตัวพวกเนี้ยแต่ Krixi อ่ะเป็น mage meta นะสำหรับ mage lane กลางนะ เป็น mage rank S เลย แล้วก็ติด meta มาทุก season นะสำหรับ Krixi นะเพราะด้วยความที่ตัวมันแรงอะแรงทุก skill เลยนะมันตัว damage pure เลยแรงจัดๆเลย แถม skill ยกก็นานนะ ยกลอยนานมาก ถ้าคนไม่ออกเท้ากันดีๆก็คือแบบประมาณวิหนึ่งเลยนะ ยกสูงมาก มันสามารถฆ่าพวก carry ขาตาย mage ขาตายในชุดเดียวตายได้เลยนะ หรือแบบพวก assassin บางๆ ถ้าล้วงไม่เก่งนะล้วงไม่สุดนะ ตายเองได้เลยนะ โดนสวนตายได้เลย แล้วก็ช็อตเนี้ยเดี๋ยวตายอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยจบแล้ว เหมือนไปพลาดกันตรง fight dark อะตายกัน 4-5 คนเรียบร้อยเลย
Ally has been
วิ่งเข้าเรียบร้อย
You have been defeated.
Our base is under attack.
แพ้ก็ไม่เป็นไรก็ตามนั้นแต่ถามว่าเล่นได้มันเล่นได้นะ เล่นกับเพื่อนก็ได้ ถ้ากลัวกดโซโล่แล้วกลัวโดนคนอื่นด่านะ อันนี้ผมกดโซโล่นะ แต่ไม่มีใครเขาว่าผมไง
Your tower has been destroyed.
ทีนี้เขาก็
An enemy has been defeated.
รอเตรียม จบนะ สำหรับคนที่ อยากดูตัวอะไร อยากให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ
Double kill.
ได้ทุกตำแหน่งนะ ผมก็เล่นได้ทุกตำแหน่งแหละ คอมเมนต์มาได้เลย อยากให้เล่นตัวอะไรนะ ก็เรียบร้อยแพ้ไป ถ้าเกิดผมไม่ตายนะ เพราะด้วยความที่เกมนี้ผม เงินนำที่สุดในทีมไง ถ้าเกิดไม่พลาดตายสักตัวนะอาจจะชนะได้ก็ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันนะฮะ อันนี้ก็ช่วงเนี่ย คอนต้น10กว่าดาว MVP ผู้แพ้ไป ก็โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม